โมเอยอัญเชิญ โมเสวยเฮยนากระยาโมเจีย โมเอยอัญเชิญ โมเสวยเฮย โมเสวยเฮยนากระยาโมเจีย โมเอยอัญเชิญ โมเสวยเฮยนากระยาโมเจีย เปรียเนียงโสมา อัญเจิญโม อัญเจิญโมเสวยเฮยนา เนาแอนาสะเทือนสถาน ปนบ้านตะตินรูดเอยนา เทวี บารมีแผ่ไพศาล ทรงบุญญามหานาคีเทวี บารมีแผ่ นี่เจอันสรม จำในสไตรปูสา เรือนดวงแก้วดวงธรรมบูชามาลา
คุณผู้ชมนะครับ โปรดสังเกตที่มือนะครับ โปรดสังเกตที่มือนะครับ ท่านให้แล้วนะครับ ที่มือนะฮะ ดูนะครับ ที่มือดีๆ นะครับ คุณผู้ชมนะครับ
องอาทิตยาสี พระเอ เปรียบเนียงทรงงามดังนิมิตน้อ องค์เอ๋ย บารมีในองค์ทรงฤทธิ์นอ เอ๋ย องค์เอ๋ย ทรงฤทธิ์นอ ยอพระเกียรตินอ เปรียเนียงองค์เอ๋ย ทรงเพียร แดนเมียนนอเมืองขอม
สังเกตดูที่มือ
มาลา บูชานอห่มหอม จอมชัยวรมัน จอมชัยวรมัน ราชันนอโคบุญ อายา เปียเนียงโสมาโมดอนเฮยนาเอ เมียนบุญญาธิการโมเจีย โกนใจลำลือเอ โมเวยอัญเจิญ ยิ่งปรวมคณีลำลือ ดอกตึง บารมีเปรียเนียงองโส เนียงองโสมา สาธุ สาธุ ขยมลึกដៃម្រាម 10 ប្រណិមសត្វព្រះ ព្រះនាងសោមា ศรีวิกาเทวนาคเทวี ក៏លឹកគិតដល់ទីទេវ៉ាបារមីสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ដែលមានឫទ្ធិដប់ទិស ต้องออกមកប្រសិទ្ធប្រសាទវិជាឲ្យកូនឲ្យចៅ ต้องមាត់គ្នាคุ้มครองขยมផង ធ្វើឲ្យស្នប់សក់ខ្លួនសុខភាពល្អ គិតដល់ឲ្យสมปรารถនា សូមអញ្ជើញចុះមករឿងរៀងឲ្យស្រួល
เดี๋ยวกอดกันอยู่
เขาเลขจังสี่บ่ ว่าหยัง เลข 2 บ่
ถาดเมื่อกี้เดี๋ยวถาด
เลขหยัง
ท่านหู
เอ้า
ขอให้สิ่งที่ลูกทำในวันนี้ จงประสบสุขความสำเร็จนะเจ้าคะ ขอให้ลูกมีความสุข ขอให้คนอยู่ในสถานที่แห่งนี้จงมีความสุข เมื่อปู่ท่านได้สดับรับฟังนางรำรับชมนางรำแล้ว ปู่ท่านได้ประสบซึ่งความสุขนิยมแล้ว ลูกหลานก็จะขอขมากราบ ขอธูปที่อยู่เบื้องหน้าของลูกนี้เป็นโชคชัยนะเจ้าคะ ขอให้ธูปที่อยู่เบื้องหน้าของลูกนี้ที่ลูกได้เสี่ยงทายในวันนี้ ขอให้ประสบโชค ประสบโชค ประสบโชคในวันที่ 16 เอ้ยในวันที่ 1 ตุลาพศ 2563 ที่จะได้นี้ขอให้ได้เป็นร้อยล้าน ขอให้คนที่ดูอยู่ในที่นี้มีโชคด้วยกัน เปิดโชค เปิดลาภด้วยกัน ขอให้ได้รับความสุข ขอให้ได้รับความสำลิดผล ขอให้ยะมหาฤกษ์ที่ลูกทำในวันนี้จงเป็นฤกษ์ชัยอันดีงาม จงมีแต่ความสำเร็จยะนะมหาสำเร็จนะเจ้าคะ ลูกจะขอเบิกทรัพย์กับองค์เจ้าปู่ในวันนี้ เพื่อไปสร้างความสุขและบารมีให้กับมนุษย์คนที่อยู่เบื้องหน้า และชนรุ่นหลังของลูก ไปให้คู่ควรให้สมดังปู่ประทานเบิกทรัพย์เบิกสินนี้ให้ จะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดเจ้าค่ะ สาธุสาธุอ่ะนับดูลูก
นี่ก็เราจะมาแปรธูปเป็นเงินนับพร้อม
นับพร้อมกันค่ะ
ๆ กันเลยนะครับ ก็รออยู่นะครับ
นับดัง
เอาไม้ใส่เลยมั้ย
มันจะหลงนะ ธูปนี้ขอให้เป็นธูปอยัมมทันตาประสบความสำเร็จ ให้ได้เป็นโชคอยัมมทันตา เหมือนดั่งธูปนี้ เมื่อปักลงในธรณีดินแล้ว ก็ขอให้ได้ยะดั่งใจหมาย ขอให้สำลิดผล ขอให้เบิกทรัพย์ เบิกบารมี เบิกเงินล้านให้ลูกหลานให้ได้ณอายัมมทันตา ในเวลาไม่เกิน 3 วันที่จะถึงนี้นะเจ้าคะ
ตอนนี้คือมาเสี่ยงนะฮะกับเปรการธูปนะครับที่จุดนะครับ ครับนี่ก็คือกำลังที่จะแปรสภาพจากการธูปนะครับเพื่อจะเป็นตัวเลขให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับตอนนี้คุณแม่ครูเอลก็ทำหน้าที่สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ แต่ก็ยังรอที่จะให้คุณผู้ชมในการที่จะเสี่ยงโชคนะครับในวันที่ 1 นี้นะครับ
นะครับติดตามทางแฟนเพจเฟซบุ๊กนะครับแล้วก็
สีแดงนะครับ หมายความว่าให้รางวัลที่หนึ่งนะครับ คุณผู้ชมดูข้างบนนะฮะ สาธุนะครับ สาธุด้วยกันนะครับ โอ้โหนี่ครับมาแล้วนะครับ ก็ หมายความว่าสีแดงนะครับ รางวัลที่หนึ่ง สีแดงรางวัลที่หนึ่งนะครับ ที่หนึ่งจะออกแล้วนะครับ
49 50 51 52 53 54
54
154ค่ะ
154
154ค่ะ 154นะคะ
ตัวนี้นะครับ คุณแม่
เลขรัฐบาลนะคะ
เลขรัฐบาล
หวยใหญ่นะคะ
เป็นหัวใหญ่นะ154นะครับ
154นะครับมาจึงดีนะครับ หมายความว่ารางวัลที่หนึ่งสีแดงนะฮะ
ก็ขอกราบ ท่านที่ได้เสด็จลงมาประทานโชคประทานชัยให้แก่ลูกหลานนะเจ้าค่ะ ความสุขขอให้ได้รับความสำเร็จ ผลไม้ที่อยู่เบื้องหน้านี้ พร้อมทั้งอาหารนี้ ลูกหลานทุกคนรับไปก็ขอให้ได้รับความสำเร็จโชคดีมีชัยด้วยเถิดนะเจ้าคะ โอมมหายะพุทธังพระวันตุเมและมหายานบารมีเสสังมังคลังวาจามิสาธุสาธุ
ชมตอนนี้ก็คุณแม่ครูเอ๋วก็ทำหน้าที่สมบูรณ์แบบนะครับ แล้วก็ได้ให้ตัวเลขไปแล้วนะครับ อย่างที่ หลายๆคนหลายๆท่านเห็นไปนะครับ แจกผลไม้อาหารคาวต่างๆนะครับ ใครอยากได้ก็เข้ามา
ก็ให้หยิบเงินออกก่อนเนาะ
ให้หยิบเงินก่อนครับหยิบเงิน ครับตอนนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับคุณแม่คุณครูเอ๋วนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงสุดท้ายนะครับ แต่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ คุณผู้ชมนะครับให้ดูนะครับเพราะงั้นก็อย่าลืม ฝากกันแชร์ นี่คือก็คือคุณผู้ชมนะครับดูว่าสิ่งของต่างๆนะครับที่ มีให้นะครับที่วางไว้ตรงนี้นะครับ ก็ประชาชนนับหลายหลายพันนะครับ เข้าไปเพื่อจะ ขอนะครับ สิ่งที่เป็นเครื่องไหว้สักการะนะครับ ไปบูชาหรือไปทานก็แล้วแต่นะครับครับดูเป็นภาพบรรยากาศสดๆนะครับคุณผู้ชมนะครับ ผมให้คุณผู้ชมดูนะครับนี่ เนาะ ก็ คนก็หนาแน่นนะฮะ นี่ครับ
ขอขายนะคะ ได้อีหยังแล้ว
นะครับก็ก่อนจากกันไปก็ลืมฝากกดแชร์กดไลค์นะครับในช่องหมาเฮงรวยๆนะครับจุงกะสวัสดีกันทุกคนนะครับ เจอกันใหม่ครับผมครับสวัสดีวันนี้นะครับ เราก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ ในช่องมหาเฮงรวยๆนะครับ วันนี้ ก็ คุณผู้ชมก็ได้ชมภาพบรรยากาศที่ผมให้ดูไปแล้วนะครับ ก็ จุงกะสวัสดีครับผม